กันดีกว่าปกติอันที่แล้วมัน <coughs> เกินไป เสียงเพลงประกอบมันดังเกินไปอะนะ แล้วมาเริ่มกันเลย มาฝึกว่ายน้ำนะ กูว่า เออ หมากูขึ้นมาดิ เออ กูว่ายน้ำได้ไงวะ โอ้ย มาได้ไง เฮ้ย รู้จักเปล่าฉลามว่ายขึ้นบก ฉลามว่ายขึ้นบก แล้วบอ เฮ้ย โอ้ ชิต เอาล่ะ แล้วฉันจะได้เล่นปืนฉีดน้ำ แล้วมันก็มีน้ำ โอ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย จะเข้ามาไอ้เด็กผี โอ้ย อ้าว อ้าว มุลาสกิ เชี่ยอะไรวะ อ๋อ นี่เสื้อกู เรียบร้อย โอ๊ย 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 เบลอ ว้าว ไหนว่าน้ำแล้ว เฮ้ย เอ้า เหี้ย หมากู โอ้ เอามาดิ อ่ะ เรือคอสโมฉันสามารถช่วยอะไรได้นะ แต่กูขี้เกียจอ่ะ กูไม่มีคัพเค้กแล้วอ่ะ เบื่อ